วุฒิภาวะไม่ถึงจะเป็นนายก นิพิฏฐ์ฟาดพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลั่นวุฒิภาวะไม่ถึงที่จะเป็นนายก เรียกได้ว่าวันที่ 7 มิถุนายน นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ แกนนำพรรคพลังประชารัฐ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กจี้ให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์แสดงวุฒิภาวะให้เห็นหน่อย โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า แสดงวุฒิภาวะให้เห็นหน่อย เมื่อวานผมแสดงความเห็นว่าวุฒิภาวะของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีไม่ถึงที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี และคุณพิธาจะกลายเป็นผู้นำความขัดแย้งคนใหม่ เมื่อวานคุณพิธาตอบคำถามสื่อทำนองว่าจะเช็คบิลพลเอกประยุทธ์ตามระบบ ผมไม่รู้ว่าคุณพิธาพูดทำไม พูดแล้วได้อะไร จะเช็คบิลพลเอกประยุทธ์เรื่องอะไร ผมว่ายิ่งพูดกลิ่นความเจริญ ยิ่งจางหายไปทุกวัน นี่แหละที่ผมแสดงความเห็นว่าวุฒิภาวะไม่ถึงที่จะเป็นผู้นำประเทศ ผมคิดว่าคุณพิธากำลังจะทำสองเรื่อง 1. นิรโทษกรรม หรือทบทวน ความเสียหายของบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากการยึดอำนาจ 2. เช็คบิลพลเอกประยุทธ์ ผมจะบอกคุณพิธาว่าเวลามีการยึดอำนาจ ผู้ยึดอำนาจเขาจะใช้หลักตามทฤษฎีการเมือง 2-3 หลัก หลักนี้ใช้กันทั่วโลกในประเทศที่ยังมีการยึดอำนาจรัฐอยู่ คือ 1. หลักความมั่นคงของรัฐอยู่เหนือกฎหมาย หมายความว่าเขาจะไม่ยอมให้รัฐเป็นรัฐที่ล้มเหลว หากจะยึดอำนาจเพื่อรักษารัฐไว้เขาก็จะทำกว่าไร้รัฐ หลักนี้ก็สืบเนื่องมาจากหลักข้อที่ 1 โดยเชื่อว่าไม่ว่าพลเมืองในรัฐจะมีความคิดเป็นอิสระอย่างไรก็ตาม แต่จะหวนกลับไปอยู่แบบอิสระแบบไร้รัฐไม่ได้อีกต่อไป จึงต้องรักษารัฐไว้ ผมไม่รู้ว่าการพูดว่าจะเช็คบิลพลเอกประยุทธ์พูดทำไม พูดแล้วได้อะไร มีอะไรที่จะเช็คบิลท่านหรือเปล่า นี่ไงที่ผมกล่าวว่าวุฒิภาวะไม่ถึงที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมยังเชียร์คุณพิธาอยู่นะ และเห็นว่าคุณพิธามีความชอบธรรมมากกว่าคนอื่นที่จะจัดตั้งรัฐบาล แต่แสดงวุฒิภาวะความเป็นผู้นำประเทศให้เห็นหน่อย